เปียกของผม หลวงปู่หลิวของแท้นะรุ่นหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นรุ่นสองรุ่นสามอันนี้ละเอียดอ่อน พนักงานสอบสวนต้องดูดีๆ นะ ไม่ถ่ายรูปหน้าหลัง ว่าเป็นอะไรแต่อย่างเงี้ยแต่เราดูก็พระของแท้องค์หนึ่งร้อยแล้วก็ทอง สู้ของผมไม่ได้ครับ สี่พันสอง อันนี้ราคาระหว่างที่เขาเป็นผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยถือว่า เขายังเป็นผู้ศาลให้ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกว่าศาลชั้น